วิธีทำ TikTok SEO ให้คนค้นหาวิดีโอสั้นของเราได้ สวัสดีครับ ผมชื่อไทเกอร์นะครับ และนี่คือช่อง Thai Winner ที่จะคุยกับเรื่องของการตลาดแล้วก็การทำธุรกิจกันทุกอาทิตย์เลยนะ วิดีโอนี้นะครับจะมาสอนทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของ TikTok SEO นะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่มีการพูดคุยกันเยอะมากขึ้นนะครับ ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะ โดยรวมแล้วเนี่ย TikTok เนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มที่ค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วมันก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นในวิดีโอนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับว่า TikTok SEO คืออะไร แล้วมันสำคัญยังไงบ้างในยุคนี้นะครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อแรกนะครับ TikTok SEO คืออะไรครับ TikTok SEO นะครับมันคือกระบวนการที่เราต้องปรับแต่งนะครับ Description Hashtag นะครับแล้วก็เนื้อหาวิดีโอให้มันเหมาะสมกับอัลกอริทึม TikTok เพื่อให้วิดีโอนั้นน่ะมันสามารถถูกค้นหาได้ง่ายนะครับบนช่องทางที่เรียกว่า TikTok Search ซึ่ง TikTok Search เนี่ยมันก็อยู่ในหัวข้อของ Discover ใช่ไหมครับหรือว่าค้นพบอ่ะพอกดเข้าไปตรงนั้นเนี่ยด้านบนสุดนะครับมันจะมีช่องค้นหาอยู่ ซึ่งช่องค้นหาเนี่ยแหละครับคือหัวใจหลักของที่เราจะคุยกันในวิดีโอนี้เลยนะ ในเรื่องของการทำ TikTok SEO นะครับเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีตอนท้ายวิดีโอแล้วกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครรีบใครสนใจนะครับก็กด time stamp นะครับกดเวลาตรงใต้คลิปนี้นะฮะซึ่งมันก็จะพาทุกคนไปตรง part ของเป็น TikTok SEO โดยตรงเลยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะขอพูดกันว่าไอ้ TikTok SEO เนี่ยทำไมมันถึงสำคัญมากในยุคนี้นะคือณปัจจุบันนะครับ TikTok เนี่ยเขาเป็นช่องทางที่ใหญ่มากๆ แล้วก็โตเร็วมากๆใช่ไหมครับ ในหลายๆ รายงานเนี่ยบอกว่าผู้ใช้งาน TikTok มีประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน ผู้ใช้งานในประเทศไทยเนี่ยก็ปาไป สามสิบ ล้านคนแล้ว ก็เพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ อย่าง Facebook หรือว่า ไลน์ เนี่ยเขาบอกว่าผู้ใช้งานในประเทศไทยเขามี ห้าสิบ ล้านคนนะครับ แต่กว่าเขาจะได้มา ห้าสิบ ล้านคนในไทยเนี่ยเขาต้องทำงานมาตั้งหลายปีนะครับ ซึ่ง TikTok เนี่ยภายในปี สอง ปีอะไรเงี้ยได้มาเท่าเนี้ยก็คือโตเร็วมากๆนะฮะซึ่งคำว่า TikTok โตเร็วเนี่ยอาจจะแบบพูดแบบสรุปง่ายไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ จริงๆแล้วโตเร็วเนี่ยไม่ได้ดูแค่ตัวเลขของผู้ใช้งานนะครับจำนวนเวลาที่เราใช้ในแอป TikTok เนี่ยมันก็ยาวนานขึ้นทุกวันนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยรายงานจากในเว็บไซต์ Statistica นะครับบอกว่าผู้ใช้งาน TikTok โดยเฉลี่ยนะครับใช้เวลาในแอปเขาอะตกเดือนละประมาณ แปดร้อยห้าสิบ นาทีนะฮะและถ้าจะให้เราคิดเป็นจำนวนต่อวันนะครับมันก็ตกอยู่ประมาณวันละยี่สิบแปดถึงสามสิบ นาทีอะไรประมาณนี้นะครับครึ่งชั่วโมง และแน่นอนครับสำหรับคนที่ติด TikTok จริงๆนะครับคือวันหนึ่งเนี่ยเราเล่นกันเป็นชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้คือตัวเลขเฉลี่ยนะครับว่าคนทั่วไปเนี่ยบางทีเข้าบ้างไม่เข้าบ้าง หรือว่าคนบางคนเล่นเยอะวันละ สี่ห้า ชั่วโมงเนี่ยโดยเฉลี่ยก็คือครึ่งชั่วโมง ซึ่งตัวเลขเนี้ยมันก็เป็นตัวเลขที่โตขึ้นมามากแล้วนะเพราะว่าในสองปีที่ผ่านมานะครับตอนที่ TikTok มาใหม่ครับสองพันสิบเก้าเนี่ยตัวเลขเนี้ยมันอยู่แค่ประมาณห้าร้อยถึงว่าห้าร้อยหกสิบนาทีเองนะครับก็คือคนน่ะใช้เวลาในช่องทางเนี้ยนานขึ้นเรื่อยๆนะครับทั้งๆที่จุดขายเขาอ่ะคือวิดีโอสั้นมากๆนะฮะแต่ว่าปัญหาของ TikTok เนี่ยมันก็มีทั่วไปซึ่งเราก็คงสังเกตได้แล้วครับในช่องทางอย่าง Facebook หรือว่า YouTube นะครับมันคือเรื่องที่ว่า Supply กับ Demand นะครับว่าถ้ามันมีคนทำคอนเทนต์มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจำนวนคนดูมันไม่ได้เพิ่มมากขึ้นเท่าตามนะครับสุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่าคอนเทนต์หนึ่งอันเนี่ยมันก็ต้องมาแข่งแย่งชิงดีกันว่า อันไหนถึงจะเข้าถึงคนดูได้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ TikTok ยังดีหน่อยนะครับ ที่มันสามารถจัดคอนเทนต์เข้าถึงคนได้เยอะอยู่ในระดับที่ครีเอเตอร์ทั่วไปยังพอใจนะฮะ แต่ว่าในอนาคตอีกผมว่าไม่เกินครึ่งปีนะครับ มันจะต้องมีปัญหาส่วนนี้ และส่วนที่จะเข้ามาแก้ไขเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่า TikTok SEO นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำให้ถึงหัวข้อที่สองของเรานะครับ ก็คือ SEO ของ TikTok เนี่ยมันสำคัญมากแค่ไหนในยุคนี้ SEO เราก็ต้องพูดกันก่อนนะครับว่ามันย่อมาจาก Search Engine Optimization นะครับ แปลว่าการปรับแต่งอะไรสักอย่างนะครับ ให้มันเหมาะกับ Search Engine หรือว่าฟีเจอร์ในการค้นหาบางอย่างนะครับ มันไม่ได้มีแค่ใน TikTok นะครับ อย่าง SEO ที่ชื่อดังนะครับ ก็คืออยู่ใน Google อยู่ใน YouTube นะครับ แต่ว่าอย่าง Facebook หรือว่า Pinterest อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกช่องทางอะไรที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินเนี่ย บางทีมันก็มีเรื่องของการทำ SEO ด้วยนะครับ ที่ไหนก็ตามที่มันมีช่องค้นหานะครับ ที่นั่นจะต้องมีเรื่องของการทำ SEO เสมอ ซึ่งคำว่า SEO มันก็ตรงไปตรงมาครับ วันนี้ผมเล่นอะไรก็แล้วแต่ YouTube TikTok Facebook Google นะครับ ผมอยากจะหาเมนูทำอาหารข้าวไข่เจียว อะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ค้นหาคำว่าทำข้าวไข่เจียวไปใช่ไหมฮะ ระบบของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะคัดสรรคอนเทนต์มาให้เหมาะกับคำค้นหาผมนะครับ ก็คือเป็นวิดีโอสั้นสำหรับการทำข้าวไข่เจียว วิดีโอยาวก็แล้วแต่บทความก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นอินโฟกราฟิกต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ ที่นำเสนอเรื่องการทำหัวข้อที่ผมค้นหา ซึ่งพูดง่ายๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการเข้าถึงอะไรครับ คือเรารู้ว่ามันมีคนค้นหาคำนี้เราก็ทำเนื้อหาให้มันเกี่ยวข้องกับคำค้นหานั้นๆนะครับ พอมันมีคนค้นหาเยอะไอ้วิดีโอหรือว่าคอนเทนต์เราหรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็จะมีคนดูมากขึ้นใช่ไหมครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีคนดูแบบระยะยาวด้วยเนาะ เพราะว่าคำว่าข้าวไข่เจียวมันไม่ใช่คำกระแสใช่ไหมครับ คือทุกวันน่ะก็ต้องมีคนค้นหาคำว่าทำข้าวไข่เจียวอยู่แล้ว ยังไงหัวข้อเนี้ยก็ต้องมีคนดูนะครับ อาจจะเป็น สาม เดือน หก เดือน ปีหนึ่งหรือแม้แต่ ห้า ปีอย่างเงี้ย ก็มีคนค้นหาเรื่อยๆ ซึ่ง TikTok ก็เช่นเดียวกันนะครับ พอมีคนเล่น TikTok เยอะๆ เรื่องของฟีเจอร์คำค้นหาเนี่ยก็ต้องมีการใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถรับประกันได้อยู่แล้วนะครับ ว่าไอ้ฟังก์ชันการค้นหาวิดีโอต่างๆ วิดีโอสั้นบน TikTok เนี่ยมันก็ต้องมีคำว่า search volume นะครับ ปริมาณการค้นหาที่มันเยอะขึ้นนะฮะ แต่ว่ายอดวิวกับยอดคำค้นหาเนี่ยมันเป็นแค่จุดเล็กๆนะครับของการทำ SEO นะครับบน TikTok อีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็เป็นสิ่งที่นักการตลาดสนใจมากนะครับ ก็คือ intention นะครับ หรือว่าแรงจูงใจที่ทำให้คนอยากจะค้นหาอะไรบางอย่างนะครับ สิ่งนี้มันสำคัญมากบน TikTok เรื่องของเรื่องก็คือนะครับ TikTok เขาออกมาบอกใช่ไหมครับว่าแพลตฟอร์มเขาเนี่ยมันเป็นช่องทางสำหรับความสนุกสนานนะครับ entertainment นะครับเขาบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับอย่าง Facebook ใช่ไหมครับที่เป็นช่องทางไว้ให้เราพูดคุยกับเพื่อนหรือว่าครอบครัว หรือแม้แต่อย่าง Google ใช่ไหมครับที่เป็นช่องทางสำหรับการให้ความรู้โดยตรงนะฮะ TikTok ขอย้ำว่าเน้นเรื่องความสนุกสนานไว้ก่อน ซึ่งไอความสนุกสนานเนี่ยแหละครับมันคือสิ่งที่แสดงออกใน for you page ใช่ไหมครับก็คือหน้าแรกของ TikTok นะฮะทุกวันนี้ถ้าเราเข้า TikTok ไปเราถ่ายๆไปเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคอนเทนต์แนวเอ่อแนวกระแสบ้างแนวสนุกบ้างแนว comedy บ้างนะครับคอนเทนต์เหล่านี้คือคอนเทนต์ที่เราดูแล้วรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันรู้สึกดีมันแบบอยากจะดูต่อเรื่อยๆเพราะมันสนุกซึ่งไอคอนเทนต์แนวรู้สึกดีแนวสนุกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นแนวกระแสแนว mass อะไรก็ได้นะครับแต่ว่าบางครั้งอ่ะธุรกิจหรือว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยเราก็อยากจะทำอะไรที่มันไม่ใช่แนว mass กับแนวกระแสนะครับก็คือจะเป็นแนวให้ความรู้แนวแสดงความน่าเชื่อถือของตัวเราเองนะครับซึ่งของพวกนี้ถ้าเรามาเทียบกันจริงนะมันจะแพ้ไอวิดีโอแนวตลกตลกแนว mass แนวเทรนแนวกระแสอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วคนใช้ TikTok อ่ะเขาอยากจะดูแนวนั้นมากกว่าและเนี่ยแหละครับก็เลยกลายเป็นสาเหตุว่าการมีช่องค้นหาเนี่ยมันเป็นเครื่องมือดีมากๆเลยสำหรับธุรกิจแนวให้ความรู้แนวสร้างความน่าเชื่อถือนะครับเพราะว่าคนส่วนมากที่ใช้ช่องค้นหาเนี่ยเขามีความคาดหวังอะไรบางอย่างนะครับส่วนมากใช้ช่องค้นหาก็คือมีความคาดหวังว่าอยากจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะฮะก็เช่นเดิมครับข้าวไข่เจียวก็ได้สมัครงานก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้หรือว่าเรื่องอะไรก็ได้นะครับขอแค่ว่ามันให้ความรู้หรือว่ามันช่วยตอบปัญหาให้กับชีวิตเรานะครับวิดีโอนั้นน่ะก็สามารถมีคนดูได้แล้วนะครับแล้วก็ขอย้ำอีกรอบว่ามันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นวิดีโอแนว mass หรือว่าแนวกระแสที่ดังอยู่ในช่อง for you หรือว่าช่อง home page ของ TikTok เสมอไปก็ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับธุรกิจหรือว่าเพจต่างๆเนี่ยก็เลยสามารถเอาไอ้ Search เนี้ยมาทำเป็นโอกาสหลักหรือว่าเครื่องมือหลักของการเข้าถึงคนเยอะๆได้ใช่ไหมครับอย่างช่อง Thai Winner ของผมเนี่ยนะฮะมันก็มีนะฮะวิดีโอหลายอันเลยที่จัดหัวข้อการตลาดกับการทำธุรกิจการขายของออนไลน์ได้นะครับทุกวันนี้เป็นวิดีโอที่เก่าแล้วนะครับเกินครึ่งปีเกินปีนึงแล้วเนี่ยก็ยังมีคนค้นหามาเจอแล้วก็มีคนเข้ามาดูอยู่ซึ่งมันก็เป็นโอกาสที่เราสามารถทำได้แค่ตอนนี้นะครับเพราะว่าคนส่วนมากยังไม่รู้จักไอ้ฟีเจอร์การทำ SEO เยอะขนาดนั้นนะครับก็เลยยังไม่ได้มีคู่แข่งเยอะแต่ว่าตอนนี้เราเห็นภาพรวมกันแล้วว่า SEO มันดียังไงมากๆนะครับหัวข้อต่อไปเนี่ยหัวข้อหลักของเราแล้วก็คือวิธีการทำ SEO บน TikTok นั่นเองก็เลยเป็นหัวข้อที่สามนะครับวิธีการทำ SEO บน TikTok นะฮะหัวข้อนี้จริงๆผมคิดว่ามันควรจะแบ่งออกมาเป็นสอง part ย่อยนะครับก็คือ สามจุดหนึ่ง กับ สามจุดสอง นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราคุยกันทั้งหมดเลยนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยคือผมต้องบอกก่อนว่าเครื่องมือฟีเจอร์ Search ของ TikTok เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ถ้าเทียบกับอย่าง Google หรือว่าอย่าง YouTube หรือว่าอย่าง Facebook นะฮะมันคือเครื่องมือที่ค่อนข้างใหม่ใช่ไหมครับอายุประมาณแบบไม่กี่ปีเองอะฮะซึ่งไออัลกอริทึมในการแบบคัดวิดีโอให้เหมาะกับความค้นหาคนเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ซับซ้อนเท่าของ Google นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับกันตรงๆนะครับ มันเป็นข้อดีนะ มันเป็นข้อดีนะ เพราะว่าเราสามารถ reverse engineer หรือว่าตีโค้ดย้อนกลับได้ แล้วเราก็สามารถปรับแต่งง่ายๆเลยครับ เพื่อวิดีโอเรามาจัดอันดับได้ง่ายในคำค้นหาต่างๆนะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูวิธีการทำ SEO เลยหัวข้อแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของการเลือกคำค้นหานะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสอนเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น SEO ในช่องทางไหนก็ตามนะครับ คือเราต้องรู้ก่อนว่าเราอยากจะให้วิดีโอเราหรือว่าคอนเทนต์เราเนี่ยมันจัดอันดับในคำค้นหาแบบไหน วิธีง่ายสุดนะครับ ไปในค้นหานะครับ discover ใช่ไหมฮะไอ้ส่วนเนี้ยมันเปลี่ยนหน้าตาบ่อยแต่ผมคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหน คือทางด้านล่างซ้ายจากอันที่สองนะครับ กดเข้าไปนะฮะ แล้วก็ในหน้าเนี้ยมันจะมีช่องข้างด้านบนนะครับ ที่เป็นช่องคำค้นหาอยู่ ซึ่งถ้าเรากดช่องคำค้นหานะครับ ก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับที่บอกว่าสามารถค้นหาอะไรก็ได้นะฮะ อย่างวันนี้นะครับ ถ้าผมค้นหาคำว่าการตลาดเนี่ย เราก็จะเห็นแล้วว่ามันมีวิดีโอหลายวิดีโอเลยที่มันถูกจัดอันดับในหัวข้อเนี้ย แต่ว่าถ้าเรากดไปมากกว่านั้นแหละครับ ถ้าเราพิมพ์คำว่าการตลาดไปเนี่ย TikTok เขา recommend มานะครับ เขาแนะนำมานะครับว่ามันมีหัวข้ออะไรอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับการตลาดที่เราสามารถทำเป็นคำค้นหาได้นะ ไอ้ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นไอเดียเรานะครับว่าเราควรจะทำวิดีโอแนวไหนให้มันเหมาะกับคำค้นหานั้นๆนะครับ อย่างตอนนี้มีการตลาดออนไลน์ การตลาดออนไลน์ TikTok การตลาดยุคใหม่ การตลาดวันละคลิป การตลาดร้านอาหาร การตลาดและการสร้างแบรนด์นะครับ หัวข้อเหล่านี้คือข้อมูลที่ TikTok ได้มาจากการที่มีคนค้นหาจริงๆนะ แปลว่าไอ้คำเหล่านี้มันมี demand หรือว่ามีความต้องการอยู่แล้วนะ แต่ถ้าไม่ใช่คำว่าการตลาดเนี่ย สมมติวันนี้ผมบอกว่า วิธี ทำ อะไรสักอย่างนะครับ มันก็จะบอกว่าวิธีทำอาหาร วิธีทำให้สูง วิธีทำให้ตัวหอมอะไรนะวิธีทำวอลเปเปอร์วิธีทำผมนะครับ สิ่งเหล่านี้คือคำค้นหาหรือว่า demand ที่คนเล่น TikTok ต้องการนะครับ ต้องการเสพนะครับ ก็เป็นไอเดียการทำคอนเทนต์เราอย่างหนึ่งเลยนะ ซึ่งทีนี้เนี่ยเราใช้วิธีนี้นะครับ search ดูว่าคำค้นหาไหนอ่ะมันมีคนค้นหาอยู่บ้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการทำคอนเทนต์แล้วก็การปรับแต่งคอนเทนต์ของเรานะครับ ให้มันเหมาะกับอัลกอริทึม TikTok มันจะได้จัดอันดับได้ง่าย เบื้องต้นเลยก็คือ TikTok เนี่ยเขาดูอยู่ประมาณ สี่ ปัจจัยนะครับ แต่ว่ามันก็มีเชิงลึกอีกนะครับ เดี๋ยวซึ่งผมจะพูดอีกทีนึงแล้วกัน อย่างแรกครับก็คือ description แล้วก็คำอธิบายวิดีโอใช่ไหมฮะ ส่วนนี้คือสิ่งที่เราสามารถใส่ได้แบบตรงไปตรงมามากๆนะครับ ว่าวิดีโอเราเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ และ TikTok ก็สามารถแกะข้อมูลนี้ได้โดยตรงเลยแล้วถ้าวิดีโอเราเกี่ยวกับเรื่องการตลาดก็ใส่การตลาดไป ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการทำ wallpaper ก็การทำ wallpaper ไปนะครับ ไอ้นี่มันเป็นฟีเจอร์ที่ทำได้ง่ายสุดสำหรับคนทำคอนเทนต์นะครับ แล้วมันก็น่าจะสำคัญที่สุดนะตอนนี้ด้วยนะครับ เพราะว่า TikTok มันยังเป็นแพลตฟอร์มที่แบบตรงไปตรงมาและระบบมันยังไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่ว่าใส่ description อธิบายเนี่ยใครก็ทำได้ใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้น TikTok เขาจะรู้ได้ไงครับว่าจากวิดีโอเป็นล้านอะไรที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อว่าการเงินหรือว่า การซื้อของอะไรบางอย่างนะครับ อันไหนที่มันจะจัดอันดับได้ดีนะฮะ มันก็จะมี อัลกอริทึมรองลงมานะครับ มีประมาณ สอง อย่างเนาะหนึ่งก็คือ hashtag ใช่ไหมครับ hashtag ก็เป็นตัวดังเหมือนกันตัวสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ทำให้วิดีโอเราจัดอันดับในหัวข้อนั้นๆได้นะครับ บางครั้งคนก็ค้นหาจาก hashtag โดยตรงเหมือนกันนะครับ ปรากฏการณ์นี้ก็เกิดขึ้นใน Instagram ใช่ไหมฮะ ซึ่ง TikTok ก็พฤติกรรมคนคล้ายๆกับ Instagram นะเอาจริงๆอ่ะ นอกจากนั้นนะครับก็มีเรื่องของเนื้อหาวิดีโอนะครับ หลายๆคนบอกว่าควรจะพูดคอนเทนต์เราหรือว่าไอ้คำพูดเราลงไปในวิดีโอเยอะๆอะไรพวกนี้นะสำหรับผมอ่ะมันอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าวิธีการทำอย่างเงี้ยระบบมันคล้ายๆกับ YouTube SEO นะฮะ ซึ่ง YouTube SEO ตอนแรกเนี่ยมันทำอย่างนั้นจริงๆนะครับ มันวัดเลยนะครับว่าคอนเทนต์เนี้ยพูดคำว่าการตลาด ยี่สิบ ที เทียบกับอีกคอนเทนต์หนึ่งพูดคำว่าการตลาด สิบ ทีเนี่ย อันที่พูดได้เยอะคือดีกว่า แต่ว่าผมว่าในระยะยาวอ่ะการทำ SEO แบบเนี้ยมันจะค่อยๆ fade ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าไอ้อัลกอริทึม TikTok มันจะฉลาดเร็วขึ้นมากๆนะครับ มันจะวัดกันที่หัวข้อที่ สี่ มากกว่านะครับ ก็คือ engagement นะครับ หรือว่าการตอบโต้ของลูกค้าต่างๆนะฮะ engagement เนี่ยหมายความว่าคนดูวิดีโอเราเนี่ยเขาดูวิดีโอเราจบหรือเปล่า กดหัวใจหรือเปล่า แล้วก็มาคอมเมนต์มาทำอะไรหรือเปล่านะครับ ก็วิดีโอที่มีคนมาคอมเมนต์เยอะๆ หัวใจเยอะๆ ดูจบหลายรอบวิดีโอหลักหลายแสนหลายล้านวิวเนี่ย ก็มีโอกาสในการจัดอันดับได้ดีกว่าวิดีโอที่มันไม่มีใครดูเลย หรือว่าดูแล้วไม่มีใครมากดหัวใจให้ใช่ไหมครับ ส่วนนี้มันเป็นอัลกอริทึมง่ายๆ สุดท้ายแล้วไอ้ฟีเจอร์เนี้ยมันก็มีหน้าที่ทำให้คนน่ะอยู่ในแอป TikTok นานมากขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเขามาดูวิดีโอค้นหาเราอะแล้วเขาดูวิดีโอของเราแค่ สิบ วินาทีเทียบกับวิดีโออีกเจ้าหนึ่งที่เขาดูจบได้ สิบห้า วินาทีหรือว่า ยี่สิบ วินาทีนะฮะ ไอวิดีโอของอันที่มันยาวกว่าก็จะชนะวิดีโอของเราไปใช่ไหมครับ ซึ่งเคล็ดลับก็คือนะครับ ถ้าเราเป็นมือใหม่เนี่ย ผมคิดว่าวิดีโอณปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะมีคู่แข่งอยู่แล้ว อย่างวันนี้ผมกดวิธีทำอาหารนะครับ อ่า ทีนี้ผมเห็นวิดีโออันแรกสุดเลย หกแสนหัวใจนะครับ อันนี้คือยอดกดหัวใจนะครับ แปลว่ายอดไลค์ไอยอดวิวเนี่ยมันน่าจะ สิบ เท่านะครับ คือประมาณ หก ล้านวิว เจ็ด ล้านวิวได้นะ ทีนี้เนี่ยถ้าผมอยากจะทำวิดีโอในหัวข้อเดียวกันนะครับ เอ่อแจกสูตรเกี๊ยวหมูทรงเครื่องแน่นๆเนี่ย ผมก็ควรจะกดเข้าไปดูนะครับ ว่าวิดีโอเนี้ยมันทำยังไงบ้าง มันปรับอัลกอริทึมหลังบ้านยังไงบ้างนะ อ่า ตอนนี้ผมกดเข้าไปดูในวิดีโอนะครับ ก็เป็นวิดีโอที่แสดงนะครับว่าคนหนึ่งคนเนี่ยเขาจะทำไอ้เกี๊ยวหมูนี่ยังไงนะครับ เราก็เอาไอเดียเนี้ยเอาไปแกะเป็นโครงสร้างได้เลยนะครับ ว่าถ้าเราจะทำวิดีโอจัดอันดับการทำเกี๊ยวหมูเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกคือเวลาใช่ไหมครับ อันนี้เขาทำประมาณหนึ่งนาทีนะครับ อันนี้ก็ควรจะเป็นเวลาที่เราควรจะเก็บไว้ในใจด้วยว่าเออวิดีโอเราควรจะยาวประมาณนี้นะ เพราะว่าคนดูแนวทำอาหารเนี่ยเขาอาจจะชอบดูแค่ประมาณเท่านี้ นอกจากนั้นนะครับเขาก็มีไอ้ description ใช่ไหมครับ แจกสูตรเกี๊ยวหมูทรงเครื่องนะครับ ก็คือมี keyword ไว้แล้วทำเกี๊ยวหมูอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็มี hashtag ทำอาหาร hashtag วิธีทำอาหารนะครับ hashtag เมนูง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดสำคัญเนาะนอกจากนั้นนะครับ ถ้าเราดูจริงนะครับ เราก็จะเห็นว่าเปิดคลิปมา สามสี่ วินาทีแรกเนี่ย ก็คือแสดงเกี๊ยวหมูนะฮะ ไอหลักการทำแบบนี้มันเป็นหลักการการทำ SEO แค่บน TikTok นะครับ ก็คือเราต้องคิดถึงคนดูวิดีโอเราด้วยนะครับ ว่าเขาดูวิดีโอแล้วเขาอยากจะได้อะไรนะฮะ ถ้าวิดีโอเราสอนทำเกี๊ยวหมู เราก็ต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เอ้ย อันเนี้ยเป็นเกี๊ยวหมูนะ ดูจบแล้วเนี่ยเราจะแสดงให้ดูว่ามันทำยังไงบ้างนะครับ ก็ถือว่าดูอันที่เขาทำเก่งๆ เป็น inspiration นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราต้องทำวิดีโอมาแบบไหนให้มันเหมาะ แล้วมันมี engagement มากที่สุด สุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอเน้นหน่อยว่าไอ้ description hashtag แล้วก็การพูด keyword ในวิดีโอเราเนี่ย มันเป็นปัจจัยก็จริงนะ เป็นหนึ่งปัจจัย แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับปัจจัยที่สี่นะครับ engagement เพราะว่าสุดท้ายแล้วแต่ละวิดีโอเนี่ย คนดูแต่ละคนแบบความต้องการของคนที่จะดูคำนั้นๆอ่ะคำค้นหานั้นๆอ่ะ มันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเหมารวมได้ วิดีโอการตลาดผมอาจจะมีคนดูเป็น สองนาที สามนาทีใช่ไหมฮะ เพราะว่าความรู้ยาวๆเลย แต่ว่าวิดีโอเกี่ยวกับทำอาหารอาจจะเป็นวิดีโอแค่ หนึ่ง นาทีเหมือนที่เราพูดกันเมื่อกี้ บางทีถ้าเป็นเรื่องของการทำสวนการทำนา ก็อาจจะเป็นวิดีโอที่ยาวหน่อยก็ได้ หรือว่าถ้าเป็นวิดีโอสั้นๆ แบบสอนทำเลขสอนภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นวิดีโอแบบเอ่อสามสิบ วินาทีก็ได้ใช่ไหมครับ เราไม่มีทางรู้จนกว่าเราไปทำ research ว่าหัวข้อนั้นๆเนี่ยไอ้ใครทำดีที่สุด และทำไมคนถึงดูวิดีโอนั้นยาวที่สุดนะครับ เพราะว่า engagement ก็ยังเป็นปัจจัยที่สำคัญอยู่ดีสำหรับการทำ SEO บน TikTok โอเคครับ สุดท้ายนี้ขอบอกหน่อยนะครับว่าไอ้เรื่องของ SEO TikTok เนี่ยมันคืออัลกอริทึมหลังบ้าน TikTok นะครับ สุดท้ายแล้วมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ มีการพัฒนาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ก็กดติดตามช่อง YouTube ผมไว้นะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยแล้วมันมีเทคนิคใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทุกคนอีกทีนึงนะครับ ในระหว่างทางเนี่ยก็ไปรีวิววิธีการทำ TikTok ได้นะครับ ผ่าน playlist ของผมวันนี้นะครับ จะสอนเรื่อง TikTok ไว้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ยอดวิวก็หลายแสนวิวแล้วแหละ ผมพอใจมากๆเลย โอเคครับ วันนี้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วก็ขอพูดแค่นี้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ